ได้เวลาเจาะลึกกับเรื่องราวของตำนานนะครับ นี่คือเราสองคนกับ The Legend ตามติดตำนานครับ
ทุกครั้งเราจะต้องมีตำนานใหม่ๆมาให้ทุกคนเสมอนะครับผมมีเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องของตำนานเก่าแก่มากเลย
ครับ อ่า อืม
และเป็นตำนานที่เรียกว่าอยู่คู่คนไทยมานานเหลือเกิน นั่นคือตำนานเรื่องเกี่ยวกับโหราศาสตร์ไทย
รายการตามติดตำนาน อี พี นี้เรามาตามติดเรื่องราวของโหราศาสตร์ไทย ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่คู่กับคนไทยมานานแสนนาน ไม่ว่าจะตรวจดวงชะตาให้กับตนเองหรือดวงเมือง เรามาทำความรู้จักกับศาสตร์แห่งการดูดวงในแขนงต่างๆ ที่สายมูเตลูไม่ควรพลาด คุณผู้ชมมาตามติดตำนานไปพร้อมๆกันครับ
คำว่าโหราศาสตร์หลายคนบอกว่ามันก็อาจจะไม่ไทยเพียวร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ ใช่ครับ
มันก็อาจจะมีเรื่องของโหราศาสตร์ทางจีน
ใช่
โหราศาสตร์ทางด้านอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง
แม้แต่กระทั่งออนไลน์ยังเข้ามาเกี่ยวข้องเลย
ถูกต้อง
ในปัจจุบันนี้ถูกไหม
ครับผมนะครับเพราะจริงๆแล้วในพิธีการต่างๆ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นระดับเจ้า
อืม
เศรษฐี
เออ
หรือแม้คนธรรมดาที่อยากจะเป็นเศรษฐีทุกคนก็จะอิงเรื่องราวของโหราศาสตร์
ใช่ เพราะมันอยู่คู่กับคนไทยไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรมต่างๆนานารวมไปถึงการสร้างให้เกิดสิริมงคลเนี่ยทุกอย่างหนีไม่พ้นเลยเรื่องของโหราศาสตร์หรือจะเรียกคำว่าง่ายๆสั้นๆกับคนไทยที่ใกล้ตัวที่สุดก็คือหมอดูนั่นเอง
ครับผม
หมอดูท่านแรกเรามีโอกาสได้เจอกับศาสตร์ตาที่สามอย่างรู้อนาคตมองเห็นเรื่องราว อาจารย์เดวิดชอปเปอร์ ผู้พิการสายตามาตั้งแต่เด็ก แต่ท่านสามารถพยากรณ์ทำนายโชคชะตาล่วงรู้อนาคตเหตุการณ์ล่วงหน้า และนี่คือศาสตร์ตำนาน หมอดูตาทิพย์
มองไม่เห็นมาตั้งแต่เด็กแล้วไหมครับ
เออใช่ครับใช่ครับ ดูแล้วมันต้องเกิด ถ้าไม่เกิดผมจะบอกเอ้ยตรงนี้ไม่เกิดนะแปดขวบเก้าขวบนี่เซนส์ผมจะรู้เลยนะ
ขออนุญาตเรียนถามอาจารย์อาจารย์มองไม่เห็นมาตั้งแต่เด็กแล้วไหมครับ
ครับ เออใช่ครับใช่ครับ
และอาจารย์มีเซนส์สัมผัสจากอะไรวันไหนตอนไหนถึงถึงรู้ว่าแบบ
ผมว่านะ
เรามีความพิเศษ
ผมนี่มีพิเศษมาเนี่ยนะผมว่าตั้งตั้งแต่ผมอายุนี่นะแปดขวบเก้าขวบนี่ผมเซนส์ผมจะรู้เลยนะ
ครับ
จะเกิดเลย
แล้วอาชีพของอาจารย์ที่เกิดขึ้นเนี่ยหมอดูเนี่ยคือตอนอายุเท่าไหร่ครับประมาณ
ผมตัดสินใจในชีวิตจริงๆช่วงอายุผมเอ่อยี่สิบสามปีจริงๆผมดูได้ตั้งแต่แปดขวบนะครับจริงๆใจจริงไม่ได้ชอบผมจะเกลียดมากเกลียดหมอดูมากเกลียดคนที่ดูดวงมากทำไมต้องเกลียดเขาเห็นเขามาดูแล้วทำไมดูแล้วมันไม่ตรงแล้วดูแล้วทำให้แก้ตรงนู้นตรงนี้เดี๋ยววันนี้คุณจะอย่างนู้นอย่างนี้มีหมอดูผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็มาดูบังเอิญผมก็เดินไปได้ได้ยินเสียงเขาผมก็นั่งฟังเขามาดูให้ให้ผู้หญิงก็น่าน่าเป็นป้าเขาน่าจะเป็นป้าแล้วเขาเขามีอายุทำไมอย่างเนี้ยถ้าคุณไม่แก้อย่างนี้ดวงคุณจะเป็นอย่างนู้นจะอย่างนี้ผมบอกว่าแม่ผมก็ว่าสงสัยนี่เนี่ยที่นะน่าควรจะตายก่อนที่คนที่ที่ไปดูให้เขาอะเอ้ารู้ได้ไง
อืม อืม
เพราะว่าคุณน่ะเคยเกือบตายมาที่แล้วเอ่อคุณน่ะโดนมาแล้วไม่ใช่เหรอว่าอ่าโดนปล้นใช่ไหม เขาก็ตกใจร้องเลยเขาว่าน้องรู้รู้ได้อย่างไร
อืม
มันใช่ไหมครับผมก็ถาม
อืม
ใช่ของคุณยังไม่ยังไม่แม่นพอหรอกผมบอกเขาอย่างนี้นะคนเนี้ยเป็นแม่ไม้ใช่ไหมไอเนี้ยไม่ใช่ผัวจริงคุณ คุณอะ นอกใจผัวมาเป็นชู้กับคนนี้เนี่ย กับกับกับชายหนุ่มคนนี้เนี่ยผมบอก
อือหือ
เขาตกกระจายเลยเขายอมรับยกมือไหว้ผมทั้งที่ผมเป็นเด็กเนี่ยเขา
โอ
คนแก่ไหว้ผมผมไม่
้
เหมือนตีแสกหน้าเข้าไปเลย
ต้องไหว้ผม
อ่า
เนาะ
ใช่ผมว่าชีวิตคุณมันไปไม่ไม่รุ่งหรอกครับคนจะเป็นหมอดูนอกจากฟ้าประทานให้เท่านั้นนะผมจะบอกเขาอย่างนี้
ถือเป็นเรื่องราวน่าทึ่งครับ ที่อาจารย์เดวิดสามารถล่วงรู้ทำนายดวงชะตาผ่านเพียงการสัมผัส หรือเซนส์ทั้งกลิ่นและเสียง สามารถนิมิตเห็นอนาคตของคนที่เข้ามาดูดวงกับอาจารย์ได้ คุณผู้ชมครับ เราลองมาดูสไตล์การดูหมอของอาจารย์เดวิดกันครับ ว่าสไตล์ของท่านเป็นอย่างไร
โหงวเฮ้งนี่คุณไม่เคยเติมแต่งนะ
ไม่เคยครับ
ของเดิมๆนี่ของคุณเนี่ยหน้าตาเหมือนไปทั้งแม่ด้วยนะ นี่เหมือนมากนะแม่คุณก็สวยมากน้องเอิร์ธนี่สองสามปีนี่นะคอยดูจะเห็นเงินร้อยล้านเข้ามือแหละครับ
ครับ
เฮ้ยอะ
มีแน่นอนผมการันตีให้เลย
ครับ
แต่ประมาณปีหน้าเนี่ยคุณอาจจะได้ที่อยู่อาศัยห้องหอ จะได้บ้านได้อะไรเนี่ยคือมันต้องมีอะไรได้จะต้องได้ ของกำลังจะได้ของชิ้นใหญ่จริงๆผมชอบเปิดเผยความจริงอะ
เอ่อ
อ่าฮะ
คือจะให้ผมเก็บความรู้สึกในไม่ได้นะเส้นมันขึ้นไปยังไงผมก็พูดตามนี้เลย
มันขึ้นในภาพของของอาจารย์ที่ขึ้นมาใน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 หัวอาจารย์เลยอย่างนี้เหรอฮะไง
ใช่ ใช่ ไม่สัมผัสแล้วมันขึ้นเลยครับ
สัมผัสแล้วมันขึ้นมาเองเหรออาจารย์
ใช่ครับ
แม้อาจารย์จะมีญาณพิเศษสัมผัสรับรู้ได้ด้วยเซนส์แต่สุดท้ายอาจารย์ก็ยังคงเชื่อมั่นและสอนให้ทุกคนทำดีครับ
อาจารย์มีอะไรอยากจะฝากให้กับ คนไทยยุคปัจจุบัน
เลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกที่จะเป็นได้ให้คิดก่อนทำอย่าทำก่อนคิดทุกอย่างให้สติมาให้ปัญญาเกิดแล้วถึงจะทำได้ถ้าสติไม่มาปัญญาไม่เกิดเนี่ยทุกอย่างจบเลย
ครับ
หมอดูท่านต่อไป เราได้มีโอกาสพูดคุยคืออาจารย์ไผ่นางฟ้าประกาศิตที่ท่านสามารถไขรหัสความลับดวงชะตาผ่านไพ่รู้เรื่องราวในอนาคตได้ และนี่คือศาสตร์ตำนานหมอดูไพ่ยิปซี
จริงๆจะบอกว่าไม่เคยรู้จักไพ่ยิปซีมาก่อนเลยนะคะ เมื่อนับไปย้อนกลับไปสิบปีที่แล้ว ก็ไปเจอไพ่ The Witch Tarot มันมาเอง อันนี้บอกเลยว่ามันมา เรียกว่ามันมาเอง
ศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีหรือไพ่ทาโร่ที่ถือว่ามีความแม่นยำในการพยากรณ์และมีความนิยมมาอย่างยาวนานนับพันปี ปัจจุบันก็เป็นศาสตร์การดูดวงที่ได้รับความนิยมของคนทุกเพศทุกวัยกันอย่างแพร่หลาย ที่มีแนวคิดและรูปแบบเป็นของตนเอง
วันนี้เป็นอีกหนึ่งศาสตร์เราอยู่กับอาจารย์ไผ่นั่นเองสวัสดีคร
สวัสดีครับอาจารย์ไผ่คั
สวัสดีค่ะ
บ
รับผม
สวัสดีค่ะ จากไพ่
ทำไมอยู่ดีเราไปสนใจไพ่
จริงๆจะบอกว่าไม่เคยรู้จักไพ่ยิปซีมาก่อนเลยนะคะ เมื่อนับไปย้อนกลับไปสิบปีที่แล้ว เพราะว่า เมื่อก่อนเนี้ยเป็นคนที่ดูดวง หมายถึงเราอะไปดูดวงกับคนอื่นมีหมอประจำอยู่คนนึง
อืมอืม อืม
อืม
อ่ะเขาก็เคยทักว่าตอนที่เราไปดูอะว่าเราอะต้องเป็นหมอดู
ครับ
แต่ตอนนั้นก็ไม่เชื่ออะไรนะคะ ไม่เคยคิดเชื่ออะไร ก็ ก็คิดว่าเอ้ยไม่ดูหรอก ไม่อยากดู เพราะว่าไม่ชอบดู แต่ว่าชอบไปดูดวงเวลาเวลามีปัญหาอะไรก็จะไปหาเขา
อืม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 
จะมีอยู่คนเดียวค่ะ ที่จะไปหาอยู่บ่อยๆ เริ่มการปฏิบัติธรรมบ่อยขึ้น บ่อย เรียกว่าบ่อยมากๆเลยก็คือสามเดือนเนี่ยต้องไปแล้วครั้งหนึ่ง แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งไปปฏิบัติที่อยุธยา พอกลับไปเนี่ยมีความรู้สึกว่าเราอะอยากดูไพ่ อยากดูไพ่ให้คนอื่น อยากช่วยคนอื่นเลย
พลิกเลยเหรอ
พลิกเลย อยู่ๆอยากเลยนะคะ ใช้คำว่าอยากเลย อยากก็คือกลับไปปุ๊บเนี่ยไป search หาเลยว่าอาจารย์ท่านไหนที่จะสอนไพ่ยิปซีให้เรา แล้วจนไปเจออาจารย์อยากเรียนไพ่อาจารย์สะดวกสอนไพ่ไหมพรุ่งนี้ ก็ไปเรียนกับท่านก็สองวัน ก็มาครั้งแรกที่มาเจอท่านก็ท่านก็สอนไพ่ จะบอกว่าชุดนี้เลยค่ะ Rider Waite ไพ่ยิปซีปกติที่คนทั่วไปทั่วสากลโลกจะใช้ไพ่ตัวนี้เขาเรียกว่า Rider Waite
อืม
ในการเรียนการสอน ถ้าคนที่เรียนไพ่ยิปซีทุกคนจะผ่าน อันนี้
เริ่มต้น
เริ่มต้นอ๋อ
ถูกต้อง ทุกคนจะต้องมีจุดเริ่มต้นจากตรงนี้มาก่อน
เออ
เลย แล้วก็เผอิญพอเรียนไปท่านก็สอน เราก็จะรู้ว่าแนวว่ามันดูยังไง ว่าไพ่ไหนดี ไพ่ไหนร้าย ไพ่ไหนกลางอะไรอย่างนี้ แต่พอเรียนจบวันนั้นก็บอกอาจารย์ว่าอาจารย์ไผ่ไม่ชอบไพ่อันนี้ อาจารย์พาไผ่ไปซื้อไพ่หน่อยได้ไหม ก็ไปเจอไพ่ The Witch Tarot เป็นหน้ากล่องเป็นรูปผู้หญิงสวย ก็เลยบอกอาจารย์ไผ่เอาอันนี้แหละ แล้วพอเลือกไพ่ได้ปุ๊บ อีกวันหนึ่งก็มาเรียน ไผ่ก็ใช้ไพ่อันนั้นอะที่ไผ่ซื้อมาน่ะ เปิดเลย ดูเลย แล้วก็ดูให้อาจารย์ ซึ่งไผ่ก็ดูได้ ซึ่งอาจารย์ก็บอกว่าเธอรู้จักไพ่มาก่อนแล้วบอกไม่รู้จักค่ะ เพิ่งมารู้จักตอนเนี้ย คือมันแบบมันมาเอง
อืม
อันนี้บอกเลยว่ามันมา เรียกว่ามันมาเองอะ
มันเหมือนเป็นพรหมลิขิตที่ลากให้เรามาเจอ
ใช่
แล้วก็สิ่งสำคัญก็คืออาจารย์ไผ่เนี่ย ตอนแรกที่บอกมาว่า เดินเข้ามาหาอาจารย์เนี่ย ยังไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่ามีไพ่แบบนี้แบบนี้
มีอย่างอื่นด้วยไม่รู้ค่ะ
แต่ไม่รู้มันภาพมันออกมาเองว่าอยากจะไปซื้อไพ่ที่มันหน้าตาดีกว่านี้ได้ไหม
ไม่ใช่อันนี้ใช่ใช่
อืม เป็นเรื่องแปลกมาก
มันเป็นความรู้สึกของเราออกมาจากข้างใน
อืมอืมอืม
มันเหมือนโดนจิตโดนใจอะไรบางอย่างขึ้นมาเอง
ถูกต้อง ใช่เลย
เออ อันนี้เป็นเรื่องแปลกครับ
ก็อันนี้ก็ยังคิดว่าต้องมีอะไรติดตัวกลับไปแน่เลยจาก
อาๆ ๆ ๆ ๆๆ
อันนั้นเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้น
การปฏิบัติธรรม ใช่อันนั้นเป็นการจุด
แล้วหลังจากนั้นก็ก็เปลี่ยนตัวเองเลยถูกไหม
อืม
ใช่ค่ะ
จากเดิมที่เป็นคนต่อต้านว่าไม่เอาแต่เป็นชอบไปดู
ใช่
หลังจากนั้นเป็นคนดูให้คนอื่นทันที
ใช่
ก็เลยกลายเป็นแม่หมอไปเลย
อืม
ใช่ค่ะซึ่ง
ก็เลยเป็นนางฟ้าประกาศสิทธิ์
เป็นนางฟ้า
ในการ
อืม
บอกคำทำนาย
ใช่ ใช่
ส่วนมากคนมาดูเรื่องอะไรเยอะสุด
ความรัก
ผู้หญิง
ผู้หญิง ผู้ชายก็มีค่ะ ผู้ชายก็มีปัญหาความรักเยอะนะ เพราะของไผ่อะจะมีสโลแกนว่าเปิดชะตารัก
อือหือ
ไขรหัสชีวิต ประกาศสิทธิ์คำทำนาย เรื่องความรักมีปัญหามาปรึกษาได้อะไรประมาณนี้แล้วก็ไขรหัสชีวิตก็คืออะไรที่คุณไม่เคยรู้อะไรที่คุณต้องแก้ไข
อืมอืมอืม อือหือ
นั่นแหละก็จะช่วยคุณได้
อ่า
ประกาศสิทธิ์คำทำนายคือทุกคำทำนายที่ทำนายไปก็คือความแม่นยำพอเปิดไพ่มาไม่ส่วนมากเราจะไม่รู้จักเขาอยู่แล้วการที่เขามาดูกับเราอะค่ะเราจะต้องให้เขาหยิบไพ่สิบใบเพื่อดูพื้นฐานดวงของเขาก่อนเราก็จะบอกเลยว่าอะณเวลานี้นะคุณมีปัญหาเรื่องความรักอยู่นะมีเกณฑ์การทะเลาะกันมีเกณฑ์การเลิกลากันได้แค่นั้นร้องไห้ทันทีก็มี
ความพิเศษของไพ่ยิปซีโดยเฉพาะของอาจารย์ไผ่ ก็คือไพ่องค์พระพิฆเนศซึ่งทางคุณเอิร์ธเองก็นับถือองค์พระพิฆเนศอยู่แล้วเลยอยากลองสัมผัสการพยากรณ์ดูโดยให้อาจารย์เปิดไพ่ตรวจดวงชะตาและทำนายทายทักปรากฏว่าไพ่ที่ออกมาทำเอาทีมงานรวมถึงตัวคุณเอิร์ธก็ถึงกับอึ้งกันเลยทีเดียวครับซึ่งคำถามที่คุณเอิร์ธคิดไว้ในใจอธิษฐานก็คือทุกวันที่คุณเอิร์ธสวดมนต์และอธิษฐานขอพรท่านรับรู้ไหมโดยคุณเอิร์ธแอบคิดในใจว่าถ้าท่านรับรู้ก็ขอให้เปิดไพ่ออกมาเป็นไพ่ The Sun ซึ่งไพ่ The Sun มีเพียงใบเดียวในสำรับพอเปิดไพ่มาเป็นไพ่ The Sun ที่คุณเอิร์ธคิดเอาไว้จริงๆเล่นเอาทีมงานถึงกับอึ้งกันเลยทีเดียวครับ อีกคำถามที่คุณเอิร์ธลองถามคุณเอิร์ธควรบูชาองค์เทพองค์ไหนเพิ่มเติมไหมโดยคุณเอิร์ธแอบคิดในใจเพราะได้มีโอกาสไปสักการะองค์ปู่พญานาคที่บึงกาฬมา และไพ่ที่เปิดได้ก็คือไพ่พญานาคซึ่งในสำรับก็มีไพ่ที่มีรูปพญานาคเพียงสองใบเท่านั้น ขนลุกกันเลยทีเดียวครับ
ปิดท้ายครับอาจารย์ไผ่ฝากในแง่ของเอาคนที่ชอบดูดวงก่อน
ค่ะ ค่ะ
ชอบเช็คดวงชอบดูดวง ฝากอะไรกับเขา
ก็ถามว่าเกี่ยวกับเรื่องถ้าคนที่ชอบดูดวงชอบเช็คดวงนะคะอยากจะฝากว่าคุณดูได้แต่อย่าเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ดูแล้วเป็น guideline ของชีวิตอ่าให้เป็น guideline เพื่อการดำเนินชีวิตอันไหนดีเราก็ทำเสริมไปได้แต่ถ้าอันไหนไม่ดีไม่ต้องกังวลเกินเหตุหรือกลัวจนเกินไปค่ะเรามันมีทุกทุกเรื่องมันสามารถแก้ไขได้หรือจากร้ายก็ทำให้กลายเป็นดีได้หรือจากแย่สุดก็ทำให้มันเบาลงได้เหมือนกันจากแต่จากการที่เราดูดวงนี่แหละทำให้เรารู้ดวงเราแล้วเราสามารถแก้ไขดวงและชีวิตของเราได้
อือหือ ครับผม
ค่ะ
เรามีโอกาสได้พูดคุยและดูดวงกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเจ้าของฉายาหมอดูไฮโซผู้ซึ่งมีความสามารถดูดวงและวิเคราะห์โชคชะตาได้ในศาสตร์ที่หลากหลายท่านใช้ศาสตร์หนึ่งที่เป็นตัววิเคราะห์และเป็นศาสตร์ที่ถูกนำมาใช้กันอย่างแพร่หลายจุดประสงค์ก็เพื่อดูบุคลิกนิสัยและใช้วิเคราะห์ทำนายพื้นดวงนั่นก็คือศาสตร์ตำนานหมอดูลายมือ
เส้นลายมือเนี่ยมันโกหกกันไม่ได้ไงผมคุณตาก็คนทรงเจ้า คุณแม่มีสามีใหม่ สามีคนนี้เกี่ยวข้องกับหมอดูอีก ดวงเขาเนี่ยนะ มีลูกไม่ได้ มีลูกแล้วลูกมันชงกัน คุณแม่ผมตั้งครรภ์ พ่อเลี้ยงคนนี้โดนรถชนเสียชีวิตในเดือนมีนาก่อนลูกเกิดหนึ่งเดือน คนนี้ชอบเรียนรู้มีวงพฤหัสเรียนรู้และกระตือรือร้นนะครับ
อืม
ดวงนี้มีความสุขกับการได้เรียนรู้
อืม
นะเขามีเส้นหายากอีกข้างเส้นข้างบนนี่คือเส้นลายพระศุกร์เส้นลายพระศุกร์หายาก
อืม
ศิลปิน
อ๋อ
เป็นคนที่อินกับอารมณ์ฟรีก็ยอม
อ่า
ขอให้ได้ทำใจรักมีความสุขและชอบเรียนรู้และเรียนรู้หลากหลายวิชาเรียนรู้ได้หลายอย่างเลยคือเป็นคนที่แบบมีความสุขเรียนรู้จากผู้คน
อ่า อ่า อืม
ผู้คนที่เข้ามาหา แล้วคนนี้เก่งมากเก่งแล้วสุดท้าย
อืม
อยากเอาความเก่งตัวเองสอนผู้อื่นโดยไม่ได้สนเรื่องเงินเขาจะมีความสุขกับตรงนี้มาก
อืม
ซึ่งวันนี้มาคุยกับอาจารย์มงคล
เออ
พูดถึงวิธีการดูของอาจารย์มงคลยังไงครับ
อ่า
ผมจะดูเฉพาะในสิ่งที่ผมเห็นเท่านั้นนะครับสิ่งที่ผมเห็นคือลายมือเส้นลายมือเนี่ยมันโกหกกันไม่ได้ไง
อ่
มันโกหกกันไม่ได้สมมุติวันเดือน
อือฮึ
า
ปีวันเดือนปีก็แม่น
ครับ
แล้วผมมักจะเกี่ยวข้องกับหมอดูคือชีวิตผมเนี่ยมันมันไม่ได้ perfect มันลำบากมันรุนแรงมันมีอุบัติเหตุคุณพ่อคุณแม่ผมเลิกกันตั้งแต่ผมยังเด็กสามขวบ
ครับ
อืม
นะครับคุณพ่อนะครับเลิกคุณแม่มีสามีใหม่
ครับ
นะครับสามีคนนี้เกี่ยวข้องกับหมอดูอีกทำให้เป็นคนที่ทำให้ผมต้องมาเป็นหมอดูคือคนนี้คนนี้เขาทายเขาดูลายมือเขาดูวันเดือนปีเขาตั้งเลขเวลา
อืม
อืม
เมื่อก่อนเราก็ไม่ได้มีฐานะอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมพอเขาตั้งเลขคุยกับคุณแม่ผมก็ได้ยินเขาพูดอะไรเขาพูดอะไรกันเขาตั้งเขาบอกว่าดวงเขาเนี่ยนะมีลูกไม่ได้
อืม
มีลูกแล้วลูกมันชงกันวาสนาปุตะมรณะเขาตั้งวันเดือนปีเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรตอนนั้นเขาอายุสามสิบกว่าผ่าละใกล้จะสามสองแล้วเขาบอกว่ามีลูกก็ได้ไม่เป็นไร
อืม
ลูกชงก็ขอเขายังไงแล้วแต่เขาเกิดมาถึงสามสองปีแล้ว
อืม
เขามีลูกลูกยังเป็นเด็กก็ขอให้ลูกมีชีวิตไป
ครับ
เขาจะชงเขาก็ยอมปรากฏว่าผมได้ยินอย่างเงี้ยประมาณปีสองปีนะครับคุณแม่ผมตั้งครรภ์ คุณแม่ผมตั้งครรภ์เสร็จ น้องจะคลอด
อืม
ในเดือนเมษา
ครับ
คุณพ่อเลี้ยงคนนี้โดนรถชนเสียชีวิตในเดือนมีนาก่อนลูกเกิดหนึ่งเดือน
อื
ผมตกใจ
ม
ผมช็อกในสิ่งที่เขาพูด
ที่เขาพูดกันมา
ช็อกเนี่ยพูดแล้วขนลุก
ซึ่งวันนี้อาจารย์จำได้มันฝังใจ
จำ จำได้แม่นเลยครับจำได้แม่นขนลุกเลยเวลาพูดปุ๊บตรงเนี้ยเขาทำให้เรารู้จักคำว่าหมอดูดูเส้นเขาขอดูลายมือเราเราเนี่ยเป็นคนที่มีเส้นหายากมากคนหนึ่งเหมือนคุณเอิร์ธ
อ่า เออ
อือหือ
นะครับเส้นตัวนี้ครับเส้นลายพระศุกร์
อ่าเส้น
นะครับ
อืม
ไปขอดูได้เลยลายมือคนลายพระศุกร์คือเส้นคล้ายๆหัวใจซ้อนสองเส้น
หัวใจซ้อนสอง
นะครับ
อืม
เส้น
หายากเนี่ยคุณเอิร์ธมีเนี่ยเห็นไหมที่ผมบอกศิลปินไง
ครับ
ของผมไม่มีเนาะ
อ่าฮะ
ไม่มีครับคุณ
ไม่น่ามีนะ
มีกากบาทกลางฝ่ามือคุณพี่มีกากบาทกลางฝ่ามือ
อืม
กากบาทกลางฝ่ามือก็ใช่สิ่งลี้ลับ
อืม
ตอนนี้คือลายพระศุกร์คุณพ่อเลี้ยงเนี่ยเขาบอกเขารู้จักเส้นตัวนี้เส้นตัวนี้เขาเรียกเส้นหัวใจพิฆาตบางคนเรียกมันจะขึ้นอยู่ในกรณีของศิลปินแห่งชาติหรือคนที่มีพรสวรรค์เฉพาะด้าน
อืม อ่า
น้อยคนมากอาจารย์จะเล่าให้ฟังง่ายๆ
อ่าอ่า
เส้นชีวิตเส้นสมองเส้นหัวใจสามเส้นตัวนี้คนจนคนรวย
ครับ ครับ
นะครับมีกันหมดทุกคนนี่คือเขาเรียกเส้นเบสิก
อืม ครับ
เส้นเบสิกแปลความหมายว่าถ้าลายมือใครดูทั้งฝ่ามือสองฝ่ามือมีแค่สามเส้นนี้นะ มีแค่เส้นชีวิตเส้นสมองเส้นหัวใจมีแค่นี้ไม่มีเส้นอื่นแล้วเล็กน้อยไม่มี
ครับ ไม่มีอื่นเลย
นี่เขาเรียกลายมือกรรมกร ลายมือรากหญ้า
จำเอาไว้ <laughs> ครับ
จำเอาไว้เลยนะ
ทุกคนดูตอนแรกโอ้อยากมีไม่เลย
เออ
ไม่ทุกคนต้องมีนะครับใครๆก็มี
อ่า
เออ
เศรษฐีก็มีคนจนก็มีแต่ถ้าใครดูทั้งฝ่ามือแล้วมีอยู่แค่นี้เส้นชีวิตเส้นสมองเส้นหัวใจสามเส้นตรงนี้แค่นี้
อืม อืม ไม่ต้องเชิญแล้ว
นี่คือลายมือกรรมกร
อืมเข้าใจ
ลายมือรากหญ้า
ครับ
แต่ถ้าใครมีเส้นพิเศษเส้นพิเศษคือเส้นวาสนาเส้นเกียรติยศเส้นพุทธเพิ่มขึ้นมาอีกนี่คือชนชั้นเปลี่ยน
อืม อ่ามีเส้นขาขึ้นมาอีก ครับ อ่
อ๋
เส้น
า
อ
วาสนาอยู่ใต้นิ้วกลาง
ครับ
เส้นเกียรติยศอยู่ใต้นิ้วนาง
อ่า
เส้นพุทธอยู่ใต้นิ้วก้อยและใครมีสามเส้นตัวนี้เลยนะวาสนาเกียรติยศพุทธเพิ่มเป็นหกเส้น
ครับ อ่า
ไฮโซหรือผู้บริหารระดับสูงจำเป็นต้องมีนะครับเส้นวาสนาเส้นเกียรติยศเส้นพุทธและเส้นวาสนาก็ขึ้นอีกหลายแบบ
ครับ อืม อ่า
นะครับแบบไหนอีกนะครับแต่ง่ายๆจำง่ายๆถ้าใครมีสามเส้นนะครับเส้นชีวิตเส้นสมองเส้นหัวใจนี่เขาเรียกเส้นเบสิกมีแค่นี้
ครับ
หลายท่านกำลังนั่งดูลายมือตัวเองกันอยู่ใช่ไหมครับ และสำหรับท่านใดที่ดูแล้วแอบท้อแท้กับลายมือตนเอง ที่ไม่มีสามเส้นพิเศษตามที่อาจารย์ท่านว่าไว้ ฟังสิ่งนี้นะครับ อาจารย์ท่านมีกำลังใจดีๆมาฝาก
คนที่ลายมือกรรมกรเนี่ยนะหรือว่าลายมือที่มีสามเส้นเนี่ยอย่าเพิ่งกังวลนะเพราะบางคนน้อยใจเลยฉันเป็นกรรมกรฉันเป็นลายมือที่ไม่มีวันขึ้นไปเจริญรุ่งเรือง
อ่า อืม
คำว่าลายมือเนี่ยมันไม่ได้บังคับว่ามีความสุขไม่มีความสุขมันอยู่ที่เราเราลายมือกรรมกรแต่เรามีความสุข
อืม อืม
เรามีความสุขมากกว่าเศรษฐีอีก
อ่า
ความสุขสำคัญกว่า ความสุขเราอาจจะเป็นราชาเงินผ่อนผู้ยิ่งใหญ่ฉันมีความสุขมากทุกอย่างมันอยู่ที่วิถีคิดไม่ได้แปลความหมายว่าลายมือแล้วเราทำอะไรต่างๆไม่มีความสุขไม่ได้
อืม อืม อืม
ความสุขไม่ได้บังคับว่าลายมือกรรมกรห้ามมีความสุขหรือลายมือเศรษฐีเจ้าเท่านั้นที่จะมีความสุขเพราะฉะนั้นจงภาคภูมิใจ สิ่งที่ความสุขเราสร้างขึ้นเองเช่นคุณอยากจะรวยรวยคุณเหนื่อยแล้วผมดูหมอมามากคนรวยยังไม่ยอมรับว่าตัวเองรวยเลยเขายัง
เออมันยังไม่พอ
ยังไม่พอเลยผมไปเจอคนที่รวยที่สุดหรือว่าที่เก่งที่ในสายตาเรานะเขาบอกฉันยังไม่รวยเลยฉันยัง
อ่ามันยังไม่พออ่ะอ่า อ่า อืม
นั่นไงเพราะฉะนั้นผมเข้าใจเลยว่าอ๋อจริงๆตัวเราเนี่ยอยู่ที่ผู้เรากำหนดเรากินร้อยเรามีความสุขร้อยนั่นก็คืออาหารที่เต็มที่ที่มีความสุขแล้วในวันนี้สำหรับวันนี้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นแสนเป็นล้านเพราะบางคนเป็นแสนเป็นล้านเขาก็มีความสุขได้ของเขาในวันนั้นของเขาแต่ความสุขไม่ได้วัดไม่ได้วัดว่ารวยหรือจนแต่ความสุขวัดว่าคุณมีหรือเปล่าเท่านั้นเองนี่แหละครับ
พอเพียงในแบบของเราเนาะ
ใช่ มิฉะนั้นมันไม่มีคำว่าพอ ขยับไปอีกร้อยก็ต้องไปพันพันไม่มีสิ้นสุด
คุณผู้ชมครับเรื่องราวของตำนานโหราศาสตร์ไทยยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ อี พี หน้าเราจะมาพบเรื่องราวของโหราศาสตร์ในแบบแผนใหม่ที่คุณผู้ชมไม่เคยพบเจออย่าลืมนะครับมาตามติดตำนานไปด้วยกัน